สวัสดีครับ Unbox วันนี้นะครับ เป็นเมาส์จากแบรนด์ vancer ครับ กับรุ่นที่มีชื่อว่า gretxa นะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ครับ ผมก็ไปไปเจอมาใน เเว็บไซต์ของ X-Ray Pad นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ ว่ามันน่าใช้ยังไงนะครับ ในคลิปเต็มนะครับ รวมถึงวิธีการสั่งซื้อด้วยนะครับ ก็เหตุผลที่ผมตัดสินใจซื้อเมาส์ตัวนี้นะครับ เหตุผลเดียวเลยคือเรื่องของความสวยครับ เมาส์ตัวนี้มันมีความสวยมากนะครับ มันเป็นเมาส์มีรูนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงของไพ่อะครับข้าวหลามตัดดอกจิกอะไรเงี้ยครับ จะมีบนตัวเมาส์นะครับ เป็นรูๆนะครับทำให้เมาส์ตัวนี้มันมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่ made in China ครับ จากประเทศจีนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูครับว่าเมาส์ตัวนี้มันเป็นยังไงครับ ก็นะครับกล่องเป็นกล่องสีขาวด้านนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับ นี่ครับ เจอกับตัวเมาส์ครับ ผมสั่งซื้อสีแดงมานะครับ ซึ่งเมาส์มีหลายสีให้เลือกครับ อ่า มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นข้อมูลของเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ การทำงานต่างๆนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ การบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นสเปคของเมาส์ตัวนี้ครับ เป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ PixArt สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ ที ที ซี Golden Switch นะครับ รองรับการคลิก หกสิบ ล้านคลิกนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ หกสิบเก้า กรัมนะครับ มาดูตัวเมาส์กันดีกว่าครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นฝีสำรองนะครับ สี่ชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นสายพาราคอร์ดครับ สายชาร์จครับ สามารถเล่นแบบมีสายได้นะครับ สีแดงเข้ากับตัวเมาส์ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น น่าจะตัวขยายสัญญาณนะครับ ตัวขยายสัญญาณนะครับ สีแดงเช่นกันครับ วางไว้ใกล้ๆตัวเมาส์เพื่อทำให้สัญญาณมันคงที่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วนี่ครับไฮไลท์ของเราครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ ค่อนข้างสวยมากนะครับ เป็นสีเมทัลลิกครับ สีเมทัลลิกนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำครับ คือสาเหตุเดียวที่ซื้อครับ เพราะว่ามันสวยแค่นั้นแหละครับ ซึ่งผมไม่ได้สนใจเรื่องสเปคอะไรนะครับ ซื้อเพราะสวยล้วนๆครับ แล้วก็มันมีความคล้ายคลึงกับตัว Finalmouse นะครับ Starlight สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ มันมีความคล้ายๆกันครับ ทั้งเรื่องของขนาดนะครับ เจ้า vancer gretxa ครับเขามีหลายสีนะครับ ผมก็เลยเลือกสีนี้มานะครับ เพราะว่าดูแล้วมันค่อนข้างสวยกว่าสีอื่นๆนะครับ รูปทรงเป็นเมาส์ที่ไม่เล็กครับ เป็นเมาส์ไม่เล็กนะครับ แล้วก็อืมจะว่ามันก็ไม่ได้เบามากนะครับ แต่จับจับถนัดมือดีครับ ตรงนี้มันเป็นร่องนิ้วนะครับ วางนิ้วแล้วแบบโอเคมากนะครับ สวยครับ สวยมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาศึกษาอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ unbox ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับ ว่าเมาส์ตัวนี้มันจะน่าใช้ยังไงครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถซื้อได้ยังไงนะครับ ซึ่งผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ สั่งจากส่งจากต่างประเทศครับ ประมาณ สิบห้า วันถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังในคลิปเต็มครับ ก็สำหรับคลิป unbox ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กับเจ้า vancer gretxa ครับ